Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดียามบ่ายค่ะ ทานอะไรกันหรือยังคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็เก็บงานจากเมื่อวานนะคะ ที่ถ่ายเสร็จแล้วสายก็ยังไม่ได้ตัดต่อนะคะ วันนี้ก็มีงาน 5 ตะกอ 3 ชิ้นสวยๆนะคะ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นลายไก่แจ้ค่ะ สายก็เพิ่งเห็นเป็นไก่น่ารักมากๆเลยนะคะ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นงานเก่านะคะ เก่ามากทุกวันนี้ก็ไม่เห็นมีนะคะ ลายไก่แจ้คู่ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบที่เชิงด้วยนะคะ เชิงบนเชิงล่าง ไก่แช่คู่ แล้วก็ตรงกลางนั้นก็จะมีเพชรน่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่เกิดปีไก่ก็สามารถจับจองได้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยเช่นเคยใครที่ชอบแบบหน้านางชายขลุ่ยก็สามารถ จับจองได้นะคะ ลายไก่แจ้ สายก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ งดงามมากๆมีหน้านางชายขลุ่ยราคานั้นก็ 3,900 บาทนะคะ สีนั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลออกแดงนะคะ สีดูคลาสสิกงดงามสำหรับไก่ก็จะเป็นไก่สีแดงแล้วก็มีสีเขียวเข้มๆสวยงามนะคะ ก็ดูเอานะคะ เป็นอะไรที่ดูแล้วน่ารักมากๆค่ะ สีนั้นก็สวยด้วยเป็นสีมงคลนะคะ ออกแดงๆทักทายมาได้นะคะ ใครอยากได้ลายไก่แจ้ แล้วก็มีเชิงดอกกุหลาบนะคะ งดงามมากๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ชิ้นที่2นะคะก็จะเป็นลายโคมไฟนะคะ เป็นงาน5ตะกอเช่นเคยมีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เชิงล่างก็จะเป็นบายสีนะคะ งดงามมากๆ เป็นงาน5ตะกอนะคะ ความยาวมาตรฐาน1x2 เมตร มีเชิงบนเชิงล่างหน้านางชายขลุ่ยนะคะ สีนั้นก็จะออกสี เทาออกม่วงๆนะคะ ดูแปลกแล้วก็สวยนะคะ เป็นลายโคมไฟนะคะ โคมไฟนั้นก็จะเป็นสีแดง ส่วนท้องผ้านั้นก็จะเป็น สีนั้นก็จะออกเทาๆนะคะ ออกม่วงๆก็ดูไม่ออกเช่นกันนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ อยากได้ทักทายมาได้ค่ะ เนื้องานแน่นหนาเช่นเคยนะคะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรี ราคานั้นก็ 3,900 บาทพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
You'll be alright, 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 alright.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นผ้าครามนะคะ ใครยังไม่ได้มีผ้าครามก็สามารถจับจองได้ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะคะ แต่ก่อนนั้นสายก็เคยขายนะคะ 4,500 ขึ้นไป ตอนนี้สายก็เอาปรับมาในราคาเดียวกัน 3,900 ทุกชิ้นงานเลยนะคะครามแท้นะคะ ชิ้นนี้งดงามมากๆ เป็นลายเล็กๆนะคะ ทักทายมาได้ราคาเพียง 3,900 บาท ใครที่เคยซื้อสายก็เคยจำได้เพราะว่าเนื้องานก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาไม่เหมือนกัน แต่ก่อนก็จะแพงมากๆ ทุกวันนี้เป็นงานที่น่าซื้อมากๆ เพราะว่าสินค้านั้นก็ยังคงกักตุนก็อยากจะปล่อยออกไปบ้างเพื่อที่จะได้ทุนมาทำต่อนะคะ อยากได้ทักทายมาเป็นผ้าครามนะคะ ใช้ไหมบ้านบวกไหมจุน เนื้องานสวยเงาเช่นกันนะคะ เป็นผ้าครามนะคะ ทักทายมานะคะ ครามแท้ๆ สนใจก็อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ
Alright, alright, right. Okay, okay.